Oh,
สวัสดีครับ เอามื้อนี้นะครับ มาตรวจเช็คซ่อม ปั้มน้ำอัตโนมัตินะครับ หรือปั๊มเป็นปั้มเจ็ทนะครับ ปั้มเจ็ท ที่เป็น เจาะนะครับ เจาะน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ใช้ปั๊ม เป็น ท่อลงไปนะครับ ท่อลงไป เป็นเป็นปั้มเจ็ทคู่นะครับ เอามาเบิ่งนะครับ มาดู ข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า สิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำการตรวจเช็คนะครับ อ่า มันจะมีชุด นี่นะครับ มันจะมีชุด pressure นะครับ แล้วก็ชุด อ่า เป็น capacitor นะครับ มีสอง มีสองจุดนะครับ ที่ ที่ต้องตรวจเช็คนะครับ อ่า ชุดนี้นะครับ มันก็จะมีพวกสายไฟต่างๆนะครับ ที่ จำเข้ามาหากันนะครับ ปั๊ม ปั๊มตัวนี้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเวลาเสียบปลั๊กแล้วนะครับ มอเตอร์มันทำงาน ติดๆนะครับ ติดๆดับๆนะครับ ทำงานหมุนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กเบิ่งนะครับ ผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับนี่ เสียบปลั๊กดูนะครับ มันจะใส่ได้บ่นะครับ ลองดูนะครับ ทำงานได้อยู่นะครับเนี่ย หมุนไปแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ เห็นนะครับ เนี่ยออกตัวไม่ได้ นี่นะครับ บางเที่ยก็ไปได้นะครับ นี่บางเที่ยก็หยุดนะครับ หยุดแล้วก็ นี่นะครับ หมุนไปซ้ายก็มีนะครับ หมุนไปซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ เอาเดี๋ยวผมถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ นี่นะครับ อาการแบบนี้นะครับ วิเคราะห์ได้เลยนะครับว่ามอเตอร์ช็อตรอบนะครับนี่ หมุนไปซ้ายบ้างขวาบ้าง ไม่หมุนไปทางเดียวนะครับ การแบบนี้นะครับ รู้เลยนะครับ เอาเดี๋ยวผมจะ พามาเช็คก่อนนะครับ แต่ว่าแนะนำแนะนำนิดนึงนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าไฟไม่เข้าเลยนะครับนี่ไฟไม่เข้าเลย เบื้องต้นนะครับเราก็ต้องเช็คอ่า เช็คปลั๊กไฟก่อนนะครับ ว่าสายมันขาดไหมนะครับ แต่ว่านี่มันมอเตอร์มันทำงานได้อยู่นะครับนี่ แสดงว่าสายไม่ได้ขาดนะครับ แล้วก็ มาเช็คตรง pressure นะครับเนี่ยว่าว่าสองเส้นนี้มันต่อถึงกันไหมนะครับ โดยการ ใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มัลติมิเตอร์ อ่าแล้วก็ปรับ แล้วก็ปรับค่าไปที่ย่านวัดเสียงนะครับ วัดความต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับ จิ้มจิ้มไปเลยนะครับ จิ้มแบบนี้นะครับ เนี่ยมันเสียงดังแสดงว่ามันต่อมันต่อกันได้อยู่นะครับ เพราะว่าเสียบปลั๊กแล้วมันมันใส่งานได้อยู่นะครับ ที่นี่เพียงแค่ว่า มอเตอร์นี่มันจะหมุนหมุนไปขวาบ้างนะครับ หมุนไปซ้ายบ้างนะครับเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ มอเตอร์มันต้องหมุนไปทางเดียวนะครับ หมุนไปด้านเดียวเลยนะครับ มันจะบ่หมุนสองทางนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพามาวัดเบิง เช็คดูมอเตอร์นะครับ ว่ามัน การเสีย การวัด ค่า ต้องทำยังไงนะครับ ต้องทำยังไง เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เนี่ยสายมอเตอร์ สายมอเตอร์ นี่นะครับ เป็นเส้นนี้นะครับนี่ นี่เส้นนี้นะครับนี่มันจะมีอยู่ อยู่สี่เส้นนะครับนี่ที่ออกมานะครับ เส้นสีขาวนี่มันจะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เป็นเส้นที่ต่อกับแคปนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาตรวจเช็ค เส้นใดนะครับ เส้นสีขาวนี่เป็นเส้นเดียวกันนะครับ ทีนี้เรามาตรวจเช็คนี่ มันจะมีเส้นสีดำนะครับ สีดำกับสีแดงนะครับ เนี่ย สีดำกับสีแดง ที่นี่วิธีการ วัดนะครับ เดี๋ยวผม ปรับมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดโอห์ม นะครับ ตามมิเตอร์ผมเป็นย่านเป็น auto นะครับนี่เป็น auto auto คือมันจะ ปรับไปให้อัตโนมัตินะครับ ปรับปรับไปให้อัตโนมัติ เดี๋ยวเพิ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ มันอยู่กลางแจ้งนะครับ อยู่กลางแดดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะวัด อ่าตัว มอเตอร์ให้ดูนะครับ นี่นะครับ การวัดมอเตอร์นะครับ ก็จะวัดสีขาวนะครับ สีขาวกับสีแดงคู่สีขาวกับสีแดงก่อนนะครับ สีขาวก็คือสายไฟนะครับ สีแดงกับสีดำคือสายมอเตอร์นะครับ จะวัด สีแดง นี่นะครับ มาดูค่า เห็นบ่นะครับ สิบหกโอห์มนะครับ อ่า สิบหกโอห์ม อ่า ที่นี่มาวัด สีดำนะครับ ทีนี้มาวัด สีดำกับ อ่า สีขาวนะครับ นี่ ดำกับขาวนะครับ ดำกับขาวได้เท่ากันนะครับ ได้สิบหกโอห์มนะครับ ที่นี่นะครับ ผมจะมาวัด อ่า สี สี สีแดงกับสีดำนะครับ ถ้าแดงกับดำเนี่ย อ่า ปกติ ถ้ามันปกติมันจะได้ อ่า ค่าสองค่าบวกกันนะครับ ก็ ก็คือสิบหกบวกสิบหกนะครับ ก็จะเป็นสามสิบสองนะครับ เนี่ยมันไม่ได้สามสิบสองนะครับ มันขึ้น มันขึ้นศูนย์เลยนะครับ ขึ้นต่อกันเลยนะครับ เนี่ย ก็แสดงว่านะครับ แสดงว่า สายสองเส้นนี้ต่อถึงกันนะครับนี่ สีแดงกับสีดำนะครับ ต่อถึงกันนะครับ ต่อถึงกัน อ่า ก็คือตามที่คิดไว้นะครับ ก็คือมอเตอร์เสียนั่นเองนะครับ เห็นจังไดนะครับ วิธีการ มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือ อ่า แก้ไขที่มอเตอร์นะครับ การแก้ไขมอเตอร์มีสองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือ เปลี่ยนลูกใหม่เลยนะครับ สองก็คือเอาไปพันพันใหม่นะครับ เนี่ย โดยมอเตอร์มันจะถอดออกมาได้นะครับ ตรวจเช็คให้ดูนะครับว่า อาการเสียแบบนี้นะครับ ถ้าผู้ใด อ่า อ่าเจอนะครับ ช่าง มือใหม่นะครับ หรือว่าผู้ที่บ่เคยซ่อมนะครับ ไปเจออาการแบบนี้นะครับ ก็ ไปตรวจเช็ค วัดค่าแบบนี้นะครับ วัดค่าประมาณนี้นะครับ ตรวจเช็คหรือว่าสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่ามอเตอร์เสียแน่นอนนะครับ อ่านะครับนี่นะครับ เป็นจังไดนะครับ นี่ละที่เขาวัดแล้วนะครับ เขาวัดเบิ่งแล้วนะครับ อ่า มันต่อถึงกันนะครับ กับคือมันใหม่นะครับนี่มันใหม่มันช็อตนะครับ มันต่อถึงกันนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับนี่ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องเอามอเตอร์ ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่า หรือว่าเอาไปพันใหม่นะครับก็แค่นั้นนะครับ อ่า จากนั้นนะครับก็เอามาประกอบเหมือนเดิมนะครับเนี่ยพวกสายต่างๆนะครับ สายไฟสายแคปต่างๆนี่เขาก็ ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะผิดพลาดนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ เอามาแนะนำประมาณนี้นะครับ การตรวจเช็คซ่อม ปั๊มน้ำ นี่นะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติแบบ เป็นปั้มเจ็ทนะครับ ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการ ตรวจเช็คนะครับ วิธีการวิเคราะห์นะครับ เอานะครับ เดี๋ยวจะต้อง อ่าไปพันใดหรือว่าไปหาลูกไม้มาเปลี่ยนนะครับ ก็คงจะเป็น อาจจะเป็นคลิปคลิปหน้านะครับ ถ้า เราก็ต้องเบิ่งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเพิ่นจะซ่อมบ่นะครับ จะต้องเช็คราคาก่อนนะครับ ถ้าบ่ซ่อมก็ ก็ถือว่าเสียไปเลยนะครับ ถ้าซ่อมก็จะมาเก็บคลิป ให้เบิ่งนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ คงจะเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ แล้วก็ ที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
Oh, Sunday. Oh, oh, oh.